คนดูตอนนั้นคือเท่าไหร่กะ
ร้อยคนแปดสิบคน
จริงเหรอกะ
ใช่
ไลฟ์กี่ชั่วโมงกะ
บางวันก็ถ้าของเยอะก็ปาไปสี่
เดี๋ยวผมจะเลือกกระเป๋าให้ภรรยาผมแล้วก็แม่ผมนะครับทุกคน สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับดีใจมากนะครับทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่วันนี้นะครับทุกคน ตื่นเต้นมากๆทุกคนวันนี้ผมตื่นเต้นมากนะเอาจริงๆนะผมผมใจสั่นแล้วนะจะมาถึงเนี่ยที่ทุกคนวันนี้ทุกคน
Head northwest.
เอาใช่ครับขอบคุณมากครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันแหละกะฟากะฟาที่แบบไลฟ์สดถ้าในสามจังหวัดนะคนนี้น่าจะอันดับหนึ่งเลยนะไลฟ์สดมากกี้ ช็อปที่ทุกใช่
Turn right.
ขอบคุณมากครับได้ครับได้ครับมากกี้ช็อปแบบมากกี้ช็อปที่ขายกระเป๋าอะที่รักของกะฟาที่รักของกะฟาทุกคนผมเลยรู้สึกว่าเออผมเคยไปทำของบางฮัสซันแล้วฝั่งสตูลฝั่งข้างบนหน่อยอ่ะก็จะเป็นบางฮัสซันแต่ถ้าเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะเป็นคนนี้ผมก็อยู่สามจังหวัดอยู่แล้วผมก็อยากจะมา
Head north.
โหไปรษณีย์อยู่
สัมภาษณ์ว่าเขาเขาสำเร็จได้ยังไงหรืออะไรเงี้ยเนี่ยผมมาที่เขา
In two hundred meters,
ครับครับครับ
turn left.
คือคือผมทักแชทไปหาเขาว่าผมจากเพจ DEEN VLOG นะครับอยากเข้าไปทำคลิปที่โรงงานกาฟาได้ไหมอะไรเขาก็สนใจเขาก็ได้โอเคโอเคผมก็โอเคได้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 ผมก็เลยมาเนี่ยพาทีมงานมาด้วย
ใหญ่เหมือนโรงงานเราเลย
ใหญ่ใหญ่เหมือน
โรงงาน
ใหญ่เหมือนโรงเรียนผมเลย
ห้องน้ำเขาอะใหญ่เหมือนโรงงานเรา
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะเป็นยังไงทุกคนไป ทุกคนดูดิ มากกี้ช็อปเห็นปะเดี๋ยวเราไปดูสดๆเลยนะครับทุกคนนี่คือแบบผมไปครั้งแรกเลยนะแบบนี้เลียวเลยนะนี่เลียวเลยนะง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนเมื่อกี้ตื่นเต้นนะ
รู้ไหมทำยังไงให้หายง่วง
ยังไง
นี่ไง หายยัง
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าอาณาจักรของมากกี้ช็อปจะเป็นยังไงนะฮะทุกคนตื่นเต้นมากนะผมเป็น
จากดีไทยดีน
เอฟ ซี เขานะอ่าอะไรนะ ที่รักอ่า
ที่รักของเมืองดีน
อ๋อเจ้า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 
ที่รักของกับฟ้า
ที่รักของกาฟามาทุกคน โอ้โหทุกคน สวัสดีครับ ดินสายลม ทุกคนครับ ดูนี่ดิทุกคน นี่คือของเพิ่งลงใช่ไหม ทุกคนดูนี่คือกระเป๋าที่เขาขายขายกันนะทุกคนผมว่านี่น่าจะแบบวันเดียวหมดสองวันหมดทุกคนบายดีนะครับ ผมมาจากช่อง Yes I Go ครับ ทุกคนดูกระเป๋านะนี่กระเป๋าที่ขายจริงๆใช่ไหมกะ ดูดิดูดิ กะกะขอขอจับขอจับได้ไหมกระเป๋า
ได้
นี่ทุกคน
ลองดิเอ้ยดาวไปนั้นเฮ้ยใช่ใช่ใช่เลยอันนี้
เฮ้ย
อันนี้ใช่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพิ่งเข้ามาใจเย็นอันนี้คือวิธีวิธีการสะพายนะทุกคน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเห็นมอไซค์นะเมื่อกี้เมื่อกี้เต็มนะแล้วก็ในนี้อีกทุกคนดูข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลัง มีมีพนักงานกี่คนกะ
ร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนเหรอกะพนักงานร้อยกว่าคนทุกคนผมอยากมีแบบพนักงานเป็นร้อยเหมือนกันจริง
จ้างไง
มันเท่ดีแบบแบบทำนู่นทำนู่นทำนี่ทำนี่กาฟากาฟาดุไหมกะ
ไม่ดุนะ
ไม่ดุจริงเหรอจริงหรือเปล่า
จริง
เอาจริงเอาความจริงเอาความจริง
จริง
มานี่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 ทุกคนดูนะทุกคนดูนะกระโปรงกระเป๋า
อุ้ยใบนี้แม่ชอบ
ใบนี้เดี๋ยวผมจะซื้อให้แม่ผมทุกคนนี่ขนาดโรงงานใหญ่มากทุกคนที่เดินยังไม่มีทุกคนพวกกระเป๋าเยอะทุกคนสลามอะลัยกุม บายดีนะครับบายดีนะครับบายดีนะครับ นี่นี่ผมได้เจอกะฟาตัวจริงทุกคน สบายดีนะครับกะ
สบายดีจ้า
กะนี่นี่นี่สามีใช่ไหมครับ โอ้โห กิ๊กกิ๊กผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละไม่ต้องแนะนำอะไรมากจริงๆกะชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรกันชื่อกาฟาจ้าชื่อจริงก็มากิยาแซมะแซ
นี่ มามาจากเพจอะไรครับกะ
มากี้ช็อปค่ะ
นี่กะผู้ติดตามตอนนี้หลักล้านหรือยังกะ
ใช่อยู่ที่ล้านกว่าแล้วค่ะ
ล้านกว่าแล้วเร็วมากกะกะเคยดูช่องดูช่องผมไหมเคยดูปะ
กว่าแล้วค่ะ ก็ติดตามอยู่เหมือนกัน
จริงหรือเปล่ากะจริงหรือเปล่า
จร
เอาคิวามจริงกะเอา
ง
ชื่อชื่อช่องชื่อ
ความจริง
ก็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 ชอบก็ชอบความเป็นตัวเองอะไรเงี้ย
ช่อง ดีนไอเกิร์ล
<laughs> ช่องช่องอะไรครับกะช่องอะไรกะ
ดีเดสอะไรนะดีนอะไร DEEN VLOG อะไรนั่นน่ะ
yes yes ไอโก้
ไม่ใช่ไม่ใช่ DEEN VLOG ไงอะไรนะ
อ๋อโอเคโอเคกะ
อ่า
แกล้ง
คือเมื่อกี้ผมถามพนักงานเขาบอกว่ามีพนักงานประมาณร้อยร้อยคนใช่ไหมกะ
ใช่ค่ะแล้วก็ประมาณก็เกือบเกือบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็รับมาเพิ่มอะไรเงี้ยเป็นแอดมินตอบแชทแล้วก็ห้องสตูดิโอแล้วก็จะเป็นฝ่ายแพ็คแล้วก็สต็อก
โอ้โหกะนี่ผมได้ยืนข้างเศรษฐีเลยนะทุกคน เดี๋ยวกะช่วยพาดูโรงงานได้ไหมกะว่าแนะนำว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อฝากแม่ซื้อให้ภรรยาด้วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ไปเลย
เอ้ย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 หยอกหยอกกะหยอกอยากจะมาอุดหนุนกะ
เอาจริงนะคะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มาเยี่ยมแล้วก็เดี๋ยวให้
นี่ผมตั้งใจมาเยี่ยมเลยนะกะปกติผมไม่ค่อยไปถ่ายใครนะกะจริง
ได้
โอ้จริงกะพิเศษมากจริง
ไอดอลเลย
จริงไอดอลจริงผมดู
ไอดอโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นห้องตอบแชทเดี๋ยวตามมา
นี่นี่ห้องตอบแชทห้องแรกนะฮะทุกคนเป็นห้องห้องแอดมินป่ะเขาเรียกสวัสดีครับ
โล่งนิดนึงแล้วก็เต็มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
กาฟ้านี่แอดมินมีกี่คนครับกาฟ้า
อันนี้คือจะเป็นฝ่ายตอบแชทฝ่ายตอบแชทอันนี้คือกะกลางวันแล้วก็คือเราทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมีเข้ากะกลางวันแล้วก็พอกลางวันออกก็กลางคืนเข้ามาต่อ
โอ้โหนี่คือเมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมกะพอกะเข้ามาปุ๊บตั้งใจเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ไม่แอดมินเราน่ารัก
<laughs> นี่ฟัง ถ้าทักแชทคือสามารถตอบกลับคือภายในไม่กี่นาทีอะกะ
ช่วงเนี้ยข้อความมันเยอะบางทีก็แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงบางทีก็สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วแต่จังหวะแต่ว่าคือเด็กเขาก็จะตอบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหกะโอ้ข้างในนี่คืออะไรครับกะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องสตูดิโอที่ก็ฟ้าเอาไว้ไลฟ์
อ๋อ
อืมนี่ไงห้องนี้เลย
คือที่เราเราเห็นเห็นกันอยู่คือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นห้องนี้เลยอะไรเงี้ย
ทุกคนดูนี่สิ
อ่ะดินลองไลฟ์ตรงนี้
กะกะนี่คือทั้งหมดนี่คือแบบที่มีในโรงงานใช่ไหมกะ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
แค่แค่ส่วนหนึ่งเหรอกะ
แค่ส่วนหนึ่งใช่ค่ะเพราะว่ายังมีอีกเยอะ
กี่กี่แบบกะที่มีทั้งหมด
โอ้เป็นพันแบบเลยอ่ะ
เป็นพันแบบเลยอะ
อืมเยอะมากเยอะมากจริง
สุดยอด คือผมว่าว่าทำไมคนแบบดูแบบไม่เบื่อเพราะแบบมันไม่ซ้ำกันเลย
ๆต้อง
ใช่ไหมกะนี่เวลาเขาพูดนะเวลาเขาพูดนะนี่กล้องจะอยู่ตรงนี้นะ
ดูทุกวัน
นะฮะที่รักของอะไรนะอะไรนะ ปกติปกติพูดว่าไงนะกะ
ก็ที่รักของกาฟ้า
อ่า
สวัสดีค่ะอเจ้าอะไรเงี้ยแล้วแต่
อ๋ออ๋อเจ้า
เล่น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 ๆกับลูกค้าด้วย
ที่รักของพี่ดีน ได้นะสมมติอยากจะขายใบสีฟ้าข้างหลังเนี่ยถ้าถ้ากล้าจะขายก็ขายยังไง
อันนี้ก็จะเป็นพิมมี่ทรงจีวองชี่หนังคือเนียนมากฟ้าสวยสดใสก็ว่าไปมันไหลมันไหลได้แบบว่าสิงสิงแม่ค้าไงมันไหลได้ไปแบบ ใช่เปิดไลฟ์ปุ๊บ
คือคือไม่มีสคริปต์
ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยออกมาจากสมองเราล้วนๆเลย
นี่พิมมี่ทุกคนกระเป๋าเกรดดีมากนะทุกคน
แต่คือเขา ใช่งานเขาดีจริงๆ ถ้าถ้าเอาตรงๆว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้กาฟ้าไม่ได้มาไลฟ์นะ ถ้ามันอยู่บนห้างอะราคามันจะอัปเกรดได้ถึงพันสามพันสี่เลยนะ
ครับ
ขายราคาแบบหลักร้อยสามร้อยเก้าสี่ร้อยสิบ
กะขายประมาณเท่าไหร่กับแบบนี้ จากพันกว่าบาทเนี่ยกะ
ใช่
พยายามมือสั่นเลยนะฮะตอนนี้มือสั่นอย่างนี้เลยนะ มือสั่นเลยนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีหลายหลายคนที่เขาขายของกะกะคิดว่าความแตกต่างจากที่คนอื่นเขาขายทั่วไปอย่างเงี้ยในไลฟ์กับของกะแตกต่างตรงไหนฮะ
คือเอาง่ายๆอ่ะจริงๆแล้วการขายออนไลน์อ่ะมันก็เหมือนกับเราขายตัวเราเองด้วย คือความเป็นกันเองกับลูกค้าสร้างสรรค์ในไลฟ์สดของเราคือทำให้แบบว่าหนึ่งไลฟ์ให้มันมีประสิทธิภาพได้มากที่สุด เราเล่นกับลูกค้าบ้างเราขายบ้างเล่นบ้างหยอดมุก ถ้าใครติดตามกาฟ้าก็จะรู้ว่ากาฟ้าเนี่ยโคตรติ้งตองมากเลยไลฟ์อะ แต่จริงๆแล้วตัวจริงคือเรียบร้อยน่ารัก
นี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ผม
เพราะว่าบางท่านก็เข้ามาดูแม่ค้าแต่ยังไม่ได้ซื้อก็มีเหมือนกัน
แต่เขาดูไปเรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็ซื้อนะกะ
แต่คือเขาใช่ถูกต้องแรกๆเขาแค่เข้ามาชมแม่ค้านะแต่คือแม่ค้าน่ารักอ่ะปิดไลฟ์ก็ฟาดไปสามใบอะไรเงี้ย
มีสั่งนอกไลฟ์
<laughs> ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวคือหลงเสน่ห์หรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันอยู่นะ
กะเอาตรงๆกะกะไม่กลัวกระเป๋าหายบ้างอะกะแบบคนเดินไปเดินมาก็หยิบเนี้ย
เราเรามีกล้องวงจรปิด
อ๋อ
ทุกจุดเลย
อ๋อผมไม่ได้สังเกตสีมันเหมือนกับ
ที่ดินจะขโมย
สีเหมือนกับสังกะสีแบบมันมันกลืนไปเลยอะ
บันไดแบบยังไม่เสร็จนะ
ครับคือคือเราอะรุ่นคราวเดียวกันนะกะแต่ว่ากะแบบสำเร็จมากทำได้ไงอะกะ
ทำทำธุรกิจมาตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วเรียนจบปุ๊บก็คือทำธุรกิจเลยอะไรเงี้ย
อ๋อกะกะเรียนจบเอ่อมหกใช่ไหมฮะแล้วก็แต่งแต่งงานเลย
ใช่ค่ะ แต่งงานเลยพอดีก็ตอนแต่งงานปุ๊บอะแฟนเขาเปิดร้านโทรศัพท์อยู่แล้วไงก็เลยเรียกเราอะไปช่วยขาย
อ๋อ ครับ
เราแล้วเขาก็ฝึกเราสอนเราค้าขายอะไรเงี้ยเพราะว่า
โอ้แสดงว่าเบื้องหลังกะนี่ก็คือมีสามีที่แข็งแกร่งอยู่ข้างหลังโอ้โห
มีสามีใช่ใช่ เก่งแล้วก็แกร่ง
นี่ยิ้มเลยนะยิ้มเลยยิ้มเลยนะ
<laughs> ด้านบนนี้เราก็จะเก็บไว้แบบว่าเหมือนประมาณแบบลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกระเป๋าพราว
อ่าพราวแล้วพวกเนี้ยค่ะก็มีหลายแบรนด์
ดินดูจนจำได้ไหม
ใช่จำได้นี่คือถ้าหยิบกะฟ้าไม่รู้นะทุกคน
ไม่รู้เลยจริงๆ
<laughs> คือกะเอาจริงๆกะพนักงานเขาไม่มั่วหรอกกะแบบมันหลาย section มันหลายแบบมากอะ
ก็คือน้องๆเขาจะเป็นคนตั้งชื่อกระเป๋าเองเลยในส่วนนี้กาฟาจะไม่ได้ยุ่งเลยสักนิดเขาจะประสานงานกันเอาเองกาฟามาปุ๊บเปิดกล้องแล้วก็ไลฟ์
อ๋อ ไลฟ์กี่ชั่วโมงอะชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็ประมาณสองถึงสามบางวันก็ถ้าของเยอะก็ปาไปสี่ยืนสี่ชั่วโมง
ก็เอาตรงๆกะไม่เมื่อยเหรอฮะ
อ๋อ
เมื่อยสิ
เมื่อยสิอันนี้ก็จะเป็นห้องพักผ่อนบางทีแบบ
ห้องนอนอันนี้อันนี้ขอไม่ไม่เข้านะฮะทุกคนนี่ขอส่วนตัวเขานะฮะส่วนตัวเขาคือประมาณนี้แล้วก็
<laughs> ได้ค่ะได้
มองไปข้างล่างก็คือจะเป็นแบบโรงงานของตัวเอง
อาณาจักร
อาณาจักรอาณาจักรเรียกว่าอาณาจักรนี้ไม่ไม่ผิดนะกันนะ นี่คือคนกำลังสมัครงานทุกคนทุกคนดู
งั้นฉันขออยู่ที่นี่แล้วกันนะ ลาออกจากบางที
<laughs> ทุกคน
ขออยู่นี่นะ
ทุกคนนี่คือเขากำลังสมัครงานอยู่นะคือคนในพื้นที่ก็คือมีรายได้ไปด้วย
ใช่
เยอะด้วยนะเป็นร้อยคน โอ้โห ทุกคนฮะนี่คือเบื้องหลังมาร์กี้ช็อปทั้งหมดนะฮะทุกคน
บัง
บังดีนเอ๊คนชื่อดีนส่วนใหญ่จะหล่อทุกคน
โอ้ก็ว่า
เชิญครับพี่ดีนครับเชิญครับ
อันนี้จะเป็นห้องพักผ่อน
คือนี่เวลาเวลาแขกมาก็คือนั่งตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมามาขายกระเป๋าได้ยังไงอะครับ
ก่อนที่จะก่อนที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็เป็นคนที่ชอบซื้อออนไลน์เหมือนกันนั่นแหละอะไรเงี้ย
ภรรยาผมก็ชอบ
ก่อนหน้านี้ก็ขายรองเท้า ขายรองเท้า แต่ว่ามันเป็นสินค้ามือสองไง คือคำว่าสินค้ามือสองอะไรมันก็ยากหมดไง เสียแล้วก็เสี่ยงเยอะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการคัดสินค้าด้วย
คือขายขายรองเท้านี่คือกี่ปีที่แล้วครับ
ประมาณปีแรกๆที่เริ่มอะตอนนี้คืออยู่สามปีแล้วไงมาร์กี้ช็อปอะสองปีที่แล้วขายรองเท้าขายกระเป๋ามือสอง
อ๋อไม่ไม่ไม่นานมาก ก็คือมาร์กี้ช็อปชื่อมาร์กี้ช็อปเหมือนกันนะฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วแล้วแล้วคนดูตอนนั้นคือเท่าไหร่ครับสองปีที่แล้ว
ร้อยคนแปดสิบคน
จริงเหรอกะ
ใช่ร้อยยี่สิบคน
ฟังไว้
ถ้าถามว่าท้อไหม คือเป็นคนที่ชอบมองอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเป็นเรื่องตลกด้วยแหละ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้ากาฟ้าเครียดหรือกาฟ้าทะเลาะกับใครหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ากาฟ้าเจออุปสรรคหรือปัญหาเยอะแยะทำให้บอกว่าตัวเองไม่ไหวน่ะ เวลากาฟ้าเปิดไลฟ์ปุ๊บ ทุกอย่างกาฟ้าทิ้งออกทั้งหมด แล้วก็เราก็จะโฟกัสลูกค้าของเรา แล้วก็เราก็จะเล่น
โอ้ขนลุกเลย
ฟังไว้นะฟังไว้นะ
สนุก ใช่ เราก็จะเล่นสนุกกับลูกค้าของเรา
โอ้ขนลุก แล้วมีแบบช่วงที่แบบจุด down ที่สุดไหมครับแล้วก็กลับมาไลฟ์อย่างเงี้ย
มีก็ตอนบาบอเสีย
บาโบนี่คือ
พ่อเวลากาฟาเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะวันเดียวกาฟาก็หายละพยายามทำให้ตัวเองให้มันเข้มแข็งแต่พอจุดที่บาบอเสียเนี่ยมันมันมันดึงมันดึงจิตใจตัวเองกลับมาไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราบอกว่าคิดได้ก็คือน้องเขามาเยี่ยมอะไรเงี้ยแล้วก็
พ่อ อืมอืม น้องๆที่พนักงานเนี่ยฮะ
ถูกต้องใช่เพราะว่ากาฟาตอนนั้นมีพนักงานเยอะมากแล้วเด็กอ่ะถ้ามาทำงานถ้าเราขายเด็กมาทำงานเด็กก็ได้เงิน
เห็นเขา อืม
ถ้าเราไม่ขายเด็กไม่มาทำงานแล้วเด็กก็ไม่ได้เงินแล้วเขาฝากชีวิตกับเรามันเป็นความรับผิดชอบไง
อืมฟังไว้นะ
เหมือนมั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 นก็ว่าผมอยู่หรือเปล่า
ไม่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 อันนี้ไม่ใช่
มันกระทบไงมันกระทบไง
หยอกหยอกกันหยอกหยอกนี่พนักงานสะใจมากเลยนะ
ไม่ใช่
ฟังไว้นะ
เนี่ย อันนี้คือสะใจมากเลยนะ
บางทีชอบแบบพอเขาเครียดปุ๊บเขาก็จะแบบทำอะไรไม่ได้แล้ว
ผมงานเยอะ
ใช่มัน
ใช่
งานเยอะ
บางที
ทำ
กาฟางาน
บางทีก็แบบ
YouTube
เยอะไหมคะ
เยอะก็ฝากงานเยอะ
เออก็ใช่ใช่ผมผมต้องจัดเวลาให้ให้ให้ได้ครับ
อืม
ขอโทษด้วยครับ ผมขอเป็นลูกศิษย์ได้ไหม
โอ้โห
เฮ้ยกะ mindset ก็ดีมากเลยอะ
ถ้าเวลามีส่งผิดอะไรบ้างไหมคะ
มีมี
เพราะว่ามันมันเยอะมากเลยเป็นพันพัน
ปกติแล้วกะ
เยอะก็มีมีนั่นแหละส่งผิดบ้างผิดพลาดบ้างเพราะมันไม่มีหรอกงานไหนที่บอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไปหมดอะแล้วยิ่งแบบจำนวนเยอะด้วยแต่ถ้าแต่ว่าในส่วนที่กาฟ้าแก้ปัญหาก็คือกาฟ้าจะมีความรับผิดชอบกับลูกค้าเยอะมากถ้าสมมติกรณีลูกค้าได้สินค้ามีตำหนิเราก็จะใช้ส่วนลดไปแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอ๋อไม่รับส่วนลดขอส่งคืนได้ไหมเราบอกว่าส่งคืนได้ค่าส่งเราออกให้มันจะต้องดูตำหนิที่กระเป๋าด้วยแต่ถ้าตำหนิร้ายแรงไม่ต้องส่งคืนมาเราโอนเงินคืนให้
แบบอะ ต้องแก้ไข
ขอบคุณมากนะครับกะ
จ้า
นะฮะจริงขอบคุณมากครับกะใช่จริงจริงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากจ้าซ้ำมาซ้ำ
เฮ้ยกะผมลืมเลยเอ่อเนื่องในโอกาสที่กะขายกระเป๋าผมจะเอามาฝากกะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้กะไปเลยพอดีขายไม่หมด <laughs> หยอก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 ขอบคุณมากครับกะขอบคุณมากครับอือ
อันนี้คือให้แบบให้แจกลูกค้าหรืออะไรเนี่ย
อ๋อให้กะไปเลยครับ
อ๋อเหรอแล้วแต่นะเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำกิจกรรมกับลูกค้านะ
ได้โอ้ได้กะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับลูกค้าไม่รู้จักนี่ลูก <laughs> เดี๋ยวผมจะเลือกกระเป๋าให้ภรรยาผมแล้วก็แม่ผมนะครับทุกคนแอดมินไม่ต้อง
แอดมินด้วย
แอดมินด้วย กาแฟ ผมเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกคือดีใช้เองหรือว่า
ไม่ดีไม่ได้ใช้ ซื้อให้แม่ซื้อให้แม่
อ๋อเหรอเออ
กะแนะนำได้ไหมกะแนะนำ
ได้ได้ได้อ่ะมา
ให้แม่ด่าได้
เบริงจะให้แม่เลือกกระเป๋าตินเอากระเป๋าป่ะ แม่แม่แม่อยากแม่อยากได้แบบไหน กาฟาบอกว่าให้เลือกกระเป๋านะเดี๋ยวกาฟาจะเลี้ยงอะไรเงี้ยทุกคนดูนี่นานมาแล้วยังไม่เสร็จ ดู ดูดิ ดูดิสองคนนั้นดูดิทำไงอะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนขอบคุณมากกี้ช็อปด้วยนะครับทุกคนนี่ทั้งทั้งกาฟาแล้วก็พี่ดีนะครับทุกคนที่ที่ให้ให้เรามาถ่ายวันนี้ผมอยากจะมาถ่ายจริงๆนะครับทุกคนที่ขับรถมาจากนราธิวาสจริงๆเพื่อมาถ่ายโกดัง มากกี้ช็อปทุกคนก็ไปติดตามกาฟาได้นะครับทุกคนในเพจชื่อว่ามากกี้ช็อปเดี๋ยวผมขึ้นผมขึ้นให้ใช่โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะฮะในการสู้ชีวิตนะฮะทุกคนจริงๆถ้าถ้าตั้งใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดเนี่ยสักวันหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกาฟาใช่ไหม
ใช่
ทุกคนเอาไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ